สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK ท่องเที่ยวแอนด์แคคตัสนะคะ วันนี้นะคะเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูไม้อวบน้ำนะคะ ที่เราสะสมไว้เนาะ มาค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย อันนี้นะคะ คือต้นนะคะที่เราจะมา เอามาออกกล้องวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด7ต้นนะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละต้นนะคะชื่ออะไรบ้างนะคะ มาดูเลย มานะคะ ต้นแรกนะคะ ก็จะเป็นอะโลนะคะอะโลเวล่านะ นี่น้องน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราซูมให้ดูชัดๆนะคะว่าน้องจะน่ารักสักแค่ไหนนะคะ ไปต่อต้นที่2นะคะเพื่อนๆ ต้นที่2นะคะ ก็จะเป็นหยดน้ำนะคะ เป็นหยดน้ำใบกลมนะคะ ซูมให้ดูชัดๆเลยนะคะ ว่าน้องน่ารักมากๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าน้องจะมีหนามอยู่รอบๆนะคะ นิดนึงเนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มาดูต้นที่3กันเลยนะคะเพื่อนๆ มานะคะ อันนี้คือน้องเกรซทิเลียนะคะ หรือว่าลิ้นเคละนะคะ เป็น อวบน้ำเหมือนกันนะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ น้องด่างด้วยนะเพื่อนๆ น้องด่างด้วยนะนี่ ก็ซูมดูให้ชัดๆเลยนะคะ ว่าน้องด่างจริงๆนะคะ น่ารักมากเลยนะ น่ารักสุดๆเลยนะคะ มาเรามา ต่อต้นที่3ต้นที่4กันเลยนะคะเพื่อนๆ มานะคะ อันนี้คือต้นที่4นะคะ ก็จะเป็นหยดน้ำเหมือนกันนะ แต่ว่าก็จะเป็น หยดน้ำใบแหลมนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ชำหน่อเนี่ยนะเพื่อนๆ ไม้ชำหน่อนะคะ ตอนที่ได้มาก็คือเขียว แต่ตอนนี้เริ่มดำแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นพันธุ์ของเขานะคะ ใช่ มันไม่ได้ไม่แดดนะเพื่อนๆ มันเป็นพันธุ์ของน้องเลยนะคะ น้องก็จะแบบจะเปลี่ยนสีตามสภาพอากาศเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูต้นที่5กันเลยนะคะ มาต้นที่5นะคะ ก็จะเป็นอะโลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องก็จะไม่ค่อยสีสันเท่า กระถางเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ชัดเลยนะคะ ว่าน้องจะสีสันเท่ากันไหม เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ อันนี้ คืออะโลปกตินะคะ แต่ว่าเป็นอะโลไซส์ใหญ่นะ อันนี้เป็นอะโลไฮบริดเหมือนกันนะคะ นี่ ต่างกันตรงที่มันจะมีลายๆสีชมพูชมพูนะคะ มันจะไม่มีเหมือนต้นนี้นะ ต้นนี้จะไม่มีเหมือนต้นนี้นะคะ สังเกตไหม ฮะ ถ้าแน่ชอบนะแน่จะชอบตัวนี้มากกว่า แน่จะชอบกระถางนี้มากกว่า เพราะว่ามันสีสันมันแบบมันจัดจ้านกว่านะคะ นี่ นะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถ เลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่6กันเลยนะคะ ต้นที่6นะคะ ก็จะเป็นไม้เวียนด่างนะคะ อันนี้คือไม้ชำใบนะคะเพื่อนๆ นี่มีหน่อแล้วนะคะ2หน่อ นี่นะคะ ซูมให้ชัดๆเลย นะคะ อันนี้คือหน่อของน้องนะคะ ทั้ง2หน่อเลย ก็จะมีด่างบ้างนะคะ เขียวบ้างเนาะ <laughs> น้องน่ารักนะคะ อันนี้คือไม้ชำใบด้วยนะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถไปซื้อมาเลี้ยงได้นะคะ ตอนนี้ราคาแบบว่า ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาต่อต้นสุดท้ายกันเลยนะคะ อันนี้คือต้นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น ไม้อวบน้ำนะคะ ก็จะเป็นหยดน้ำเหมือนกันนะ แต่ต้นนี้นะคะ ก็จะใบจะ ไม่ค่อยแหลมเท่า มันก็จะไม่แหลมเท่าตัวนี้เนาะ นี่นะคะ ก็ดูกันให้ชัดๆเลย ว่ามันไม่แหลมเท่าจริงๆนะคะ มันไม่แหลมเท่าอ่ะ แต่ว่าถ้าแน่ชอบนะแน่จะชอบตัวนี้มากกว่า น้องน่ารักกว่านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีหน่อแล้วนะคะ นี่ มีหน่อแล้ว เห็นไหมเอ่ย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ ตอนนี้ขออนุญาตซูม ให้ชัดๆนะคะ ดูกัน นี่นะคะ ก็จะมีหน่อเนาะ อันนี้คือเป็นไม้วางใบด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ใบของต้นแม่ค่ะ น้องได้กลับดาวไปแล้ว <laughs> น่าสงสารเนาะ แต่ว่าน้องน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่ารัก น่ารักมากๆเลยอะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็หามาเลี้ยงตามความชอบได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะดูแลยากกว่าแคคตัสทั่วไปนะคะ ก็จะให้น้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็น้องจะไม่ค่อยชอบน้ำเนาะ น้องจะชอบอากาศแบบถ่ายเทนะคะ ก็คือ ลมพัดตลอดเวลานะคะ ถ้าจะรดน้ำนะคะ แนะนำให้รดน้ำตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเซฟสุดนะก็คือตอนเย็นนะคะ เพราะว่า น้องก็จะเปิดปากใบ ตอนกลางคืนนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เนตรก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการเลี้ยง ของไม้อวบน้ำในฉบับของที่บ้านเนตรนะคะ เนาะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ น้องน่ารักกันไหม ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใน EP หน้านะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย